ว้าวเบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชมคะขนาดยามมื้อเช้าสว่างแล้วเนาะค่ะพระจันทร์ก็ยังบ่ทันได้ลงอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะตอนพระจันทร์ลงแล้วก็เอิ้นว่าเป็นพระอาทิตย์เนาะค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็ฝูงนกก็กำลังบินว่อนเลยนะคะอ่าในช่วงฤดูนี้เป็นฤดูหนาวนะคะหรือว่าอ่าฤดูหิมะกำลังมาเนาะค่ะฝูงนกเขาก็สิพากันบินนะคะบินย้ายไปอ่าย้ายไปอยู่รัฐที่มีความร้อนหรือว่าความอุ่นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอากาศหนาวแล้วเอาฝูงนกเขาจะบ่ค่อยมีอาหารกินนั่นเองนะคะก็คือพวกต้นไม้พวกหยังเขาก็สิแบบว่าแห้งเหี่ยวนะคะสิบ่ค่อยมีหมากมีผลให้นกกินเนาะค่ะให้ <laughs> เนี่ยค่ะ Tukta ก็ได้ไปข้างนอกก็คือไป grocery นะคะ อันไปช็อปไปหาซื้ออาหารมาเข้าตู้เย็นไว้ว่าถ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็เห็นรถไปรษณีย์ผ่านมาแล้วนี่ค่ะรถไฟฟ้าที่อยู่อ่าแถวหน้าบ้าน Tukta จะผ่านไปผ่านมาทุกมื้อเลยค่ะแล้ว Tukta ก็มักอ่าเบิ่งชมวิวบรรยากาศรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะเบิ่งยามใดก็บ่เคยเบื่อค่ะเบิ่งยามใดก็สวยงามยามนั้นเนาะค่ะเอา Tukta ก็ยังบ่ทันได้ทักทายเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ อันนี้ก็สวัสดีจาก United States นะคะนะคะ Tukta เบิ่งบรรยากาศรถไฟบ่เคยเบื่อค่ะอ้าวรถส่งของมาพอดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งเบิ่งแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็กำลังจะเข้าไปส่งของอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน Tukta เองนะคะท่านผู้ชมคะช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะฤดูหนาวก็บ่ค่อยมีวิวอิหยังให้เบิ่งปานใดเนาะค่ะบ่ค่อยมีดอกไม้บ่ค่อยมีใบไม้สวยๆงามให้เบิ่งเนาะค่ะอ่าแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนบ้าน Tukta ก็กำลังพากันย่างออกกำลังกายค่ะถึงสิอากาศหนาวแต่ก็ยังมีคนแบบว่าย่างออกกำลังกายอยู่เด้อค่ะ
Ride on them
และขณะนี้นะคะ
because
Tukta ก็พาลูกชายออกมาเล่นข้างนอกนะคะ
because honestly
อันแถวนี้ก็คือแถว
because they're racing.
บริเวณหน้าบ้านของ Tukta เองนะคะก็จะติดถนนพอดีเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีแน่นะคะแถวหน้าบ้าน
Because Racy is
Tukta เนี่ยค่ะก็คือจะบ่ค่อยมีรถ
and Motory is a motorcycle.
ผ่านปานใดเนาะค่ะเพราะว่าแถวบ้านที่ Tukta อยู่เนี่ยที่อาศัยอยู่ใน
Okay. Because
state เนี่ยนะคะ
they're the
อ่าจะเป็นหมู่บ้านน้อยๆ
fastest, but Casey is the fastest.
ที่อาศัยอยู่กลางฟาร์มของเผ่าอามิชพอดีเลยนะคะรถก็สิบ่ค่อยหลายแล้วเขา เจ้าก็สิ
Oh, you guys are
อ่าบ่ค่อย แล่นเร็วนะคะ
you're too heavy. Uh, can you hold them?
มื้อนี้ โอเคโอ้ย
Hold Racy and you hold Motory.
บอกแม่ยกโอเค มื้อนี้แดดออกนะคะกสิพาลูกเล่นอยู่ข้างนอกเขาอยากเล่นอยู่ข้างนอก
You hold Motory.
โอเคลูกชายเขามักเล่นรถของเล่น
Ugh.
รถนะคะ
Racy.
โอเค you can sit down you can push them and what they they gonna get a race. You can race this two what one motorcycle what his name again?
His name, Motory.
The which one? The red one?
This one.
The red one is Motory ชื่อของรถนะคะ
Yeah, but the blue one is Racy.
The blue one named Racy นะคะ ชื่อ Racy เนาะโอ เค
Is Racy actually a girl?
I don't know. I never watched a cartoon. Okay.
เดี๋ยวก็ได้
Three.
One. Okay. Red, orange, green. Okay, go. It's green light now.
Move, move.
It's okay. Come on. ไปเลี้ยงลูกมาก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวจักหน่อย Tukta สิเข้าไปในบ้านไปหาเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ They cannot hear you because we don't have speaker on. Okay. ตำหมักแตงใส่กุ้งเนาะค่ะ ก็เลยแบบว่าสิมาเฮ็ดตำแตงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะลวกข้าวปุ้น อันนี้ก็คือเป็นเส้นข้าวปุ้นห่อนะคะ เส้นข้าวปุ้นแห้งที่ซื้อมาจากห้างเอเชียเนาะค่ะ Tukta ก็เลยเสียวมาลวกนะคะ นี่กำลังลวกต้นฟดบุบๆอยู่ค่ะ เป็นเส้นขนมจีนแห้งเนาะค่ะ ก็มีหลายชนิดหลายยี่ห้อเนาะค่ะ Tukta ไปเห็นแบบมียี่ห้อใด Tukta ก็ซื้อไว้ก่อนเนาะค่ะ <laughs> ซื้อมาเตรียมไว้เนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็สิตำมักแตงนำเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะตำมักแตงใส่กุ้งเนาะค่ะ เนี่ยโอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวสิตำยั่วๆอีกจักหน้อยนี่ค่ะ ลวกเรียบร้อย เส้นขนมจีนก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ
เลี้ยงลูกมาเมียๆนะคะ
เนี่ยค่ะ
ก็อยากกินเผ็ดๆส้มๆแซ่บๆค่ะ
ขนมจีนลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะตำแตง Can you zoom to this? Zoom down here. Okay. อืมน้ำลายไหลค่ะ น้ำลายไหล มาเลยค่ะใครสิพร้อมก็พร้อมไปคอยสิกิน <laughs> คอยหิว เลี้ยงลูกเบิดมื้อเบิดเว็นเราหิวค่ะ <laughs> โอเคค่ะ มาค่ะ มาค่ะ หิวหิวแซ่บแซ่บค่ะ ก่อนอื่นนะคะ Tukta ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ คลิปอยู่จังใดอิหยังจังใดเนาะค่ะ โอเคค่ะ Thanks for watching. See you next time. Bye bye.